พระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสนานฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือกันในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอกับฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูมูนา วันนี้คุณครูมูนาจะมาสอนเด็กๆ นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่ากลางวันกลางคืนคืออะไรคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ให้เด็กๆ ทำยังไงก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องอ่านดุอาก่อนเรียนนะคะ เอาเด็กๆ ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ เตรียมตัวอ่านดุอากันค่ะ
ดูอาก่อนเรียน ร็อบบิชเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกอฮูกอลี โอ้อัลลอฮ์ โปรดเปิดหัวใจของฉัน โปรดให้ความง่ายดายแก่การงานของฉัน โปรดคลายปมลิ้นของฉัน ให้พวกเขาได้เข้าใจคำพูดของฉันด้วยเถิด อามีน
เด็กๆ คะ คุณครูมีบทเพลงนะคะ ที่ชื่อว่ากลางวันกลางคืนนะคะ มาฝากเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
เพลง กลางวันกลางคืน
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้ ตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
สำหรับสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้ ความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน ลักษณะของกลางวันและกลางคืน การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและกลางคืน ประโยชน์และโทษของแดดค่ะ สำหรับความหมายของคำว่ากลางวันนะคะ กลางวันก็คือเวลานะคะ ตั้งแต่รุ่งเช้าเลยนะคะ จนถึงหัวค่ำนั่นเองนะคะ ที่ยังมีแสงอาทิตย์ส่องอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคำว่ากลางคืน กลางคืนก็คือระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งอรุณนะคะ เวลากลางคืนจะไม่มีดวงอาทิตย์ แต่จะมีดวงจันทร์แทนค่ะ ค่ะสำหรับความแตกต่างนะคะ ระหว่างกลางวันและกลางคืนนะคะ กลางวันนะคะจะมีแสงอาทิตย์ส่องขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นแสงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นต่อร่างกายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วก็ มนุษย์เรานะคะคุณครูหมายถึงผู้คนเนี่ยก็จะทำกิจกรรมต่างๆ ในตอนกลางวันนะคะ อย่างเช่นออกไปทำงานนะคะ ออกไปอย่างเช่นเด็กๆนะคะ ก็จะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะทำการบ้านเรียนหนังสือนะคะ คนเนี่ยจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ในตอนกลางวันอย่างเช่นตากผ้าล้างจานทำอาหารนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะ ความสำคัญของตอนกลางวันเนี่ยกลางวันนะคะ จะมีเวลาที่ยาวนานตั้งแต่เช้าจนถึงหัวค่ำเลยนะคะ ค่ะส่วนเวลากลางคืนนะคะ กลางคืนจะมีดวงจันทร์นะคะ ขึ้นมาแทนแล้วก็จะมีดวงดาวนะคะ ที่อยู่บนท้องฟ้า จะไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ ที่จะขึ้นมาส่องแสงแทนนะคะ แล้วก็ ในตอนกลางคืนนะคะ เราทำอะไรเรา ใช้เวลาในตอนกลางคืนนะคะ เพื่อการพักผ่อนต่างๆนะคะ อย่างเช่นเรานอนหลับนะคะเพื่อ แล้วก็ ในตอนกลางคืนเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างจะ พอๆกับกลางวันนะคะ แต่ว่าอาจจะ สั้นมากกว่านะคะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยจะไม่มีแสงอาทิตย์ก็จะมีความมืดแทนนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเปิดไฟนะคะ เพื่อให้แสงสว่างนะคะ แล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยจะมีอากาศที่หนาวนะคะ ค่ะสำหรับในเวลากลางวันกลางคืนนะคะ เราต่างปฏิบัติกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ อย่างเช่นเด็กๆใช่ไหมคะ ก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะเรียนหนังสือนะคะ ได้เล่นกับเพื่อนๆ ได้ เล่นของเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ได้เขียนได้อ่าน แล้วก็ได้ เรียนหนังสือกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ในเวลากลางวันนะคะ คนอื่นๆนะคะ ทุกคนก็จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นทำอาหารนะคะ รดน้ำต้นไม้ ไปทำงานนะคะ ไป โรงพยาบาลเพื่อตรวจคนไข้ใช่ไหมคะ คุณหมอแล้วก็คุณครูเนี่ยก็จะไปโรงเรียนเพื่อที่จะสอนหนังสือให้เด็กๆใช่ไหมคะ เราจะทำกิจกรรมต่างๆเลยนะคะ ในเวลากลางวันนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับกิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืนนะคะ ในเวลากลางคืนเนี่ยทุกคนเลยก็จะ เข้านอนนะคะ เพื่อพักผ่อนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะมีรูปร่างที่กลมใหญ่นะคะ มีสีออกเหลืองๆ แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยจะมีเฉพาะในตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเวลาในตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ดวงจันทร์เนี่ย มีรูปร่างที่กลมแล้วก็มีพื้นผิวที่ขรุขระนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีรูปร่างที่กลมนะคะ ใหญ่นะคะ ดวงอาทิตย์จะใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสีที่จะออกส้มๆนะคะ เหลืองๆแดงๆนะคะ แล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีขึ้นในตอนกลางวันนั่นเองนะคะ ให้ความอบอุ่นนะคะ ให้แสงแดดที่แผดเผานะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ก็มาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ประโยชน์นะคะ แล้วก็โทษของแดดนะคะ แดดเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เพราะแดดเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายของเรานะคะ ให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเรา ให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็วิตามินดีจากแดดนะคะยังช่วย ในการเจริญเติบโตของร่างกายของเรานะคะ แล้วก็แดดเนี่ยจะมีประโยชน์นะคะ เพราะแสงของแดดเนี่ย มีประโยชน์ต่อมนุษย์แล้วก็สัตว์มากๆเลยนะคะ แล้วก็แดดนะคะจะช่วยในการที่จะทำให้ ผ้าของเราแห้งใช่ไหมคะ เมื่อเราตากผ้าเนี่ยเราก็ต้องการแดดเพื่อที่จะทำให้ผ้าแห้งนั่นเองนะคะ ค่ะประโยชน์ของแสงแดดก็มีมากมาย แต่ว่าก็มีโทษมากมายเช่นกันนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเรายืนตากแดดนานๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราคล้ำเสียนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสายตาของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราแสบตาเสี่ยงต่อการป่วยง่ายนะคะ แล้วก็แสงแดดจะเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองนะคะ แล้วก็ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ส่วนดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ยามเช้าอาทิตย์ขึ้น เราก็ตื่นมาพร้อมกันสำหรับวันนี้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนนะคะ เด็กๆได้รับความรู้กันมากมายเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมูนาขอจบการสอนในเพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์